พระองค์บอกว่ามูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใดสิ่งที่เรียกกันว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกันแม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้การที่เราคิด ปุ๊บ แค่เวลาลัดนิ้วมือนิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ให้วินาทีหนึ่งพระองค์ก็บอกว่าน่ารังเกียจเหมือนมูดคูดมาเปื้อนเราต้องรีบล้างรีบเช็ดออกนั่นแสดงว่าแม้วิญญาณจะไปทิติทิตังในสมาธิระดับใดก็ตามไม่ได้เรื่องหมดเลยเพราะมันคือภพมันคือชาติมันคือภพชาติเพราะมีภพจึงมีชาติเพราะมีชาติจึงมีชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสความทุกข์ทั้งหลายก็เกิดขึ้นดังนั้นถ้าเรายังปล่อยให้ภพชาติมีอยู่พ้นทุกข์ไม่ได้แต่ก่อนมองว่าเอ๊ะความคิดมันเกี่ยวอะไรเพราะมองเป็นปกติว่าคนเนี่ยต้องคิดแต่นั่นคือเรายังยึดว่ามนุษย์คนต้องมีตัวอย่างนี้แล้วก็มีความคิดนะเป็นองค์ประกอบของความเป็นมนุษย์มนุษย์จะไม่คิดได้ยังไงแต่เราไม่มองภาพทั้งหมดที่ลึกขึ้นไปอีกว่าไอ้ความคิดนี่แหละคือตัวทำให้สัตว์ผู้ยึดติดเนี่ยต้องมาเกิดอีก